สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกมครับนะครับอยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบ้านนะครับ ผมเป็นบ้าน ไม้สองชั้นนะก็จะเป็นยังไงเราก็ไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเราก็วางบล็อกหินไปก่อน1 2 3 4 5 6 7บล็อกนะครับแล้วก็วางหักมาตรงนี้อีก6 1 2 3 4 5 6แล้วก็วางยาวไป ให้มันเสมอกันแล้วก็ปิดตรงนี้ไปซะนะครับ ก็เรียบร้อย จากนั้นตรงนี้เราก็ทุบออก ต่อมาเราก็มาปูพื้นนะครับเราก็ เอาบล็อกหินนี่แหละครับ ผมปูพื้นนะเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาวางเสาบ้านกันต่อเลยนะครับ ก็เอา ไม้สนปอกเปลือกนะทุกคนวางขึ้นมา3บล็อก เว้นไป2วางขึ้นมา3อย่างนี้นะครับ เว้นไป2วางขึ้นมา3นะครับ ปึ๊บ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  ต่อมาเราก็ใช้เป็น ไม้เบิร์ดปอกเปลือกนะครับ วางขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปิดด้านบนไปแบบนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็ ปึ๊บเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ส่วนตรงนี้เราก็เอา ไม้สนวางไปก่อนนะครับแล้วก็เอาไม้เบิร์ดวางไปอย่างนี้ นะนี่นะครับชั้นล่างก็เรียบร้อย ต่อมาเราก็เอา ไม้เบิร์ดนะครับผมปูพื้น นะ ปึ๊บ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 อันนี้เว้นไว้ใส่เป็นบันไดทางขึ้น ต่อมาเราก็ใช้เป็น บันไดไม้สนนะครับผมกับหัวนะใส่ตรงเสาตรงนี้ ใส่ให้มันตรงกับเสานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอาสแลบมาใส่ตรงนี้ ตรงที่เราเว้นไว้ ให้เรียบร้อย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ต่อมาเราก็เอา ไม้สนวางขึ้นมาอีกนะครับ4บล็อกนะไม่ใช่6บล็อกดิโอ้4นะครับผม4บล็อกนะ โอเค วางให้มันตรงกับเสาแล้วก็ วางตรง บันไดกับหัวที่เราวางไว้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ1 2 3 4โอเคแม่4อยู่4อยู่นะมาดูกูคิดว่ากูวางผิด แม่ ไม่ผิดหรอกไอ้น้อง ระดับพี่แล้วไม่มีผิด ต่อมาเราก็ เอาไม้เบิร์ดนะครับ วางแนวนอนตรงนี้ ตรงเสาด้านในนะครับ วางไปก่อน ปึ๊บโอเค ตรงนี้เราก็วางขึ้นมา3บล็อก ด้านหน้ามันเราจะวางขึ้นมา3บล็อกนะด้านหน้ากับด้านหลัง ส่วนด้านข้างตรงนี้อันนี้ด้านข้างเนาะโอเคด้านข้าง เราก็วางขึ้นมา2บล็อกแล้วก็ปิดด้านบนไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บตรงนี้ โอเค ต่อมานะเดี๋ยวอันนี้เราเดี๋ยวค่อยมาทำเรา มาวางหลังคาตรงหลังคาขอบๆมันก่อนนะเอา บันไดไม้สนนะครับผม วางเป็นหลังคาจั่วธรรมดาขึ้นมาเลยนะทุกคน เป็นหลังคาจั่ว ธรรมดา ธรรมดา ไม่มีคำว่ายุ่งยาก โอเค ปึ๊บ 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 ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคต่อมาเราก็ เอาต่อเสาขึ้นมานะครับผม ให้มันถึงตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องมา ทำมาวางด้านในมันด้วยนะเอาหลังคาเอาบันไดเนี่ย มาวางตรงด้านในอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวตรงกลางเราไม่ต้องใส่เป็นบันไดหมดนะครับผม เราจะใส่เป็นไม้เข้าไปแทนนะ เป็นไม้ปอกเปลือก โอเคแล้วส่วนตรงนี้ก็วางอย่างนี้ ตรงนี้ก็วางสลับ ตรงนี้ก็วางเป็น ไม้เบิร์ดเนาะ ไม้เบิร์ดแนวนอนอย่างนี้ อันนี้ก็แนวตั้ง โอเคประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ต่อเสาขึ้นมา อย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้เราทุบออก เปลี่ยนเป็นไม้ เปลี่ยนเป็นไม้ แบบนี้นะครับ แล้วส่วนตรงนี้กูมาวางทำไมเนี่ย ลืมนะครับผมไม่ต้องไปวางนะโอเค เราก็วางบันไดยาวมาเลยนะครับผมวาง ยาวมาถึงด้านหลังมันนี่แหละปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ โอเคแล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่ง โอเคด้านข้างตรงนี้เราก็เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาทำด้านหน้ามันละทีนี้ นะเดี๋ยวหน้าตรงนี้รู้สึกว่า เราจะต้องต่อเสามันขึ้นมาอย่างนี้ไหม ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่เป็น ไม้เบิร์ดเข้าไปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็แนวนอนเนาะ ตรงนี้ก็แนวตั้ง ตรงนี้2บล็อกตรงนี้บล็อกหนึ่ง ตรงนี้3บล็อกอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวนะ ปึ๊บ มันใช่ไหมเนี่ย อ๋อตรงนี้ กูว่าแล้วทำไมมันแปลกๆขอโทษด้วย ตรงนี้มัน เราต้องวางเกินออกมาใช่ไหม1 2อันน่าจะใช่ ขอโทษเอ้ย กูก่อนเนาะ ก็ว่าจะไม่ทำผิดแล้วนะบัดโธมันไม่ผิดหรอกแต่ลืมวางแบบลืมวางเกินออกมานะครับผม ก็ผิดนั่นแหละผิดด้านเดียวไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ไปทำด้านในวางด้านในไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเครู้สึกว่ามันกำลังจะมืดเนาะ อันนี้ผมก็ได้ไปปรับมาแล้วนะก็ ปรับให้มันเช้านั่นแหละ มันจะมืดเมื่อกี้ โอเคตรงนี้เราก็ ปึ๊บ แล้วส่วนตรงนี้เราก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เอาบันไดมาวางกับหัว ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ก็วางอย่างนี้ แล้วก็เอาสแลบวางตรงนี้ โอเค ส่วนตรงนี้เราก็เอาบันไดวางกับหัวเข้าไป ปึ๊บ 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 ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นไม้เบิร์ด แล้วก็ไม้เบิร์ด แบบนี้นะครับเราไม่ต้องใส่ เป็นบันไดหมดนะครับผมเราเอาไม้ปอกเปลือกมาใส่ตรงนี้ตรงกลางนะ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะปึ๊บโอเค หลังคาก็ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เนาะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนี่หว่า เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ตรงนี้ด้วย ด้านในตรงนี้ก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดนะครับ แม่บ้านของเรามันต้องเนียบ ทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับผม ไม่ได้สิ ต้องให้มัน ดูดีทุก ซอกทุกมุมทุกตารางเมตรทุกตารางนิ้วนะ มาดู โอเคแล้วก็ตรงนี้ ก็ยังไม่ได้ใส่เป็นบันไดกลับหัวเข้าไปเลย มาดูเอ้ย ตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ทำเราก็ทำไปให้เรียบร้อย ปึ๊บ แล้วจากนั้นนะครับเราก็เอาบันได ไม้เบิร์ดนะ เอามาใส่ตรงนี้ เราก็เอามาวางกับหัว ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคจากนั้นเราก็ ใช้เป็น trapdoor เนาะ trapdoor ไม้ birch ใส่เข้าไปทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะ ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะเดี๋ยวผมขอวางไปก่อนนะ โอเคก็นี่นะครับผมก็ได้ใส่ trapdoor เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเป็นบานหน้าต่างเปิดปิดนะครับแม่เป็น step เดิมของเราอีกแล้วนะโอเคต่อมาแล้วก็เอากระจกบล็อกนะทุกคน เอามาใส่ตรงช่องหน้าต่างนี่แหละนะทุกช่องเลย โอเคก็กระจกก็เรียบร้อยละ ต่อมาเราก็เอา บันไดนะครับผมเป็นบันไดลิงนะมาใส่ด้านในนะครับผม ตรงนี้ ใส่ trapdoor เข้าไปแล้วส่วนตรงนี้ เราก็ มาเก็บรายละเอียดนะครับ ตกแต่งด้านใน เก็บรายละเอียดด้านในสักเล็กน้อยนะ ให้มันเนียบ มาดูเอ้ย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะไม่ใช่ตรงนี้สิ ปึ๊บ มันต้องตรงนี้แล้วก็ลงไป แล้วส่วนตรงนี้ก็ ใส่เป็นบล็อกหินเข้าไป2บล็อกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมของมาก่อนนะก็นี่นะครับก็ของ3อย่างนี้ที่เราต้องใช้นะก็เอาประตูมาใส่ตรงนี้แล้วก็เอา บันไดหินนะครับผมมาใส่ตรงนี้ นะให้มันตรงกับหน้าต่างด้านล่าง แล้วก็เอา ใบไม้นะครับใบต้นสนนะ ใส่ตรงนี้ ตรงที่เราไม่ได้วางบล็อกหินเนี่ยไอ้บล็อก บันไดกลับหัวเนี่ย วางไปรอบๆบ้าน ปึ๊บ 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 เดี๋ยวนะ ชอบวางผิดว่ะทุกคนกูเนี่ย ผมเนี่ยชอบวางผิด โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้านไม้2ชั้นหลังนี้ของเรานะ แม่หลังใหญ่แล้วแบบ หน้าต่างนี่โคตรเยอะนะกระจกเนี่ย อ่ะก็เรียบร้อยแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว